เดือนเมษาปีนี้ น้องเขาก็ไปร้องเพลง <coughs> ประกวด นะครับประกวด ชิงแชมป์ดวลเพลงอะไรก็ไม่รู้นะครับมา ได้เป็นแชมป์50 สมัยติดต่อกันแต่ผมดูน้องเขาสไตล์เขา เด็กคนนี้มีพรสวรรค์มาก คือนักร้องที่จะร้องเหมือนกับคุณพุ่มพวงคุณพุ่มพวงเป็นนักร้องอมตะนะครับ นักร้องคนอื่นเสียชีวิตไปแล้วก็จบไปเลยแต่คุณพุ่มพวงดวงจันทร์เนี่ย เสียชีวิตไปเกือบ30 ปีแล้วนะ ยังเป็นรูปปั้นอยู่ ยังเป็นรูปปั้นคุณพุ่มพวงจัดงานวันเกิดให้ทุกปีนะครับวันเกิดวันเสียชีวิตคุณพุ่มพวง นะครับคนไปขอหวยเป็นเจ้าแม่ไปแล้วนะครับเป็นเหมือนกับเป็นเจ้าแม่ไปแล้ว น้องจะละไม้คล้ายคลึงเอาเพลงคุณพุ่มพวงมาร้อง ผมก็ว่าเนี่ยมันบุญวาสนาเก่าตอนนี้น้องเขาโด่งดัง แต่ว่า เด็กคนนี้ไม่เคยลืมตัวเลยนะ ว่าชาติกำเนิดเข้ามาอย่างไงเขาลำบากมาอย่างไง นะครับ และเป็นเด็กที่มีพรสวรรค์มากท่านลองไปฟังน้องต้นข้าวร้อง เวลาพูดบนเวทีเด็กอายุ10 กว่าขวบนะ เด็กอายุ10 กว่าขวบไปพูด โต้ตอบกับไอ้นั่น ที่จริงมันเด็กไม่สามารถทำได้ครับ นะฮะ ผมว่า เขาเก่งมากฮะ ที่พูดโยงมาที่น้องต้นข้าวเพราะว่าผมจะพูด ว่า มันอยู่ที่ บุญวาสนา การทำความดีในอดีตชาติและชาตินี้ นะครับ ผมว่าเด็กเขา คือ ถ้าพูดภาษาผมนะ มีสัมมาคารวะพูดจา ฉะฉาน ถ้าพูดภาษา นั่นคือไม่แลดนะฮะไม่แลด นะครับ ไม่แอคไม่แลดอะไรนะครับ และมาผมจะอยู่ในกลุ่ม ไลน์ของชาวการ เขาก็ส่งมาให้ดูกันอยู่เรื่อยนะครับ น้องเขาตอนนี้โด่งดัง งานเต็มไปหมดนะครับเชิญไป งานเต็มไปหมดเลย น้องเขายังบอกถ้าหนู ให้สัญญานะครับอันนี้เป็นคำพูดที่น่ารักนะครับ หนูให้สัญญาว่าหนูจะเป็นเด็กดีแล้วก็หนูจะไป ร้องเพลงถึงเขาจ้างไป วันเท่าไหร่ก็ไม่รู้ค่าตัวเท่าไหร่ผมก็ไม่รู้นะครับ แต่เด็กก็คือเด็กครับ มาเนี่ย บอกว่างเนี่ยเขาจะไปร้อง ไปร้องตรงจุดที่เขาเคยลำบากชีวิตเขาลำบากนะครับบางครั้งเขาเจ้าของก็ด่า บางครั้งคนเขาไปด่า ว่าลำคาญมึงมาเปิดร้องตรงนี้ทำไมอะไรอย่างไงนะฮะมา อันเนี้ยมันอยู่ที่ความสบายใจนะครับแล้วก็เด็กยังเรียนหนังสือทำกันบงกันบ้านด้วยอะไรด้วยนะครับ ไม่เป็นไร ผมว่านะเรื่องการเรียนเนี่ยถ้าในเมื่อช่วงจังหวะชีวิตมันขาขึ้นอย่างนี้นะครับ มันจะเรียนแล้ว เรียนไม่ทันเขาก็ไม่เป็นไรลูกมาเรียนศึกษาผู้ใหญ่ก็ได้นะครับออกทำงานไปก่อนมีงานที่ไหนก็ เก็บเงินไปก่อนนะครับและจ้างครูมาสอนที่บ้านนะครับเรียนนอกระบบก็ได้ เรียนนอกระบบก็ได้เหมือน ผมเนี่ย นะครับผมก็เอาหนังสือมาอ่านเองนะครับจบมศ.5 เองเรียนรามคำแหงเองผมก็ไม่ได้ไปเสียเวลาเรียนในมหาลัย กับเขาทำงานไปด้วยอะไรไปด้วยนะครับชะตาชีวิตมันกำหนดแล้ว นะครับชะตาชีวิตมันกำหนดมาอย่างนี้แล้วนะครับมศ.1 ม.2 ม.3 ม.4 ม.5 ม.6 ม.6 นะครับผมเจ้าเลสก็สอบเทียบ ไอ้ปริญญาก็สอบเทียบนะครับผมก็สอบเทียบนะครับสอบเทียบเอานะฮะ นอกระบบได้ครับไม่นั้นเนี่ยเดี๋ยวมันจะไม่ไหวร่างกายจะไม่ไหวกว่าจะร้องเพลงกว่าจะกลับไปถึงบ้านเที่ยงคืนตีหนึ่งอะไรอย่างนี้นะฮะ เดี๋ยวสุขภาพจะแย่ไง ก็ให้หนูเจริญเจริญนะลูกนะให้เจริญเจริญแล้วก็ สิ่งที่จะต้องระมัดระวังคือกิริยามารยาท นะครับกิริยามารยาทแต่หนูเก่งมากคำพูดคำจาอะไรอย่างเงี้ยนะครับโต้ตอบคุย ไม่ต้องมีพิธีกรเลยไม่ต้องจ้างโฆษกเลยนะครับ มา ถ้าฟัง เรื่องเครียดเครียดการเมืองเครียดเครียดไทยกับเขมรเครียดเครียด ก็ไปฟังน้องต้นข้าวร้องนะฮะ <laughs> ครับมา ใช่ เหมือนน้องลิซ่าครับ น้องลิซ่าก็ขนาดเขาโด่งเขาดังนะครับระดับนั้นนะครับเขายังไม่ลืมชาติกำเนิดตัวเองนะครับว่าเขาเป็นใครนะครับ ว่าเขาเป็นใครกลับมายังไปไร้เดียงสาครับน้องลิซ่าก็ไร้เดียงสานะครับยังไปยืน ดาราดังระดับโลกแล้วยังไปยืนกินลูกชิ้นปิ้งนะครับมานะครับ เขา พ่อแม่สอนมาดีนะครับแล้วก็เป็นพรสวรรค์ของเด็กด้วยนะครับ มันสอนยังไงถ้าเด็กมันไม่เอานี่มันก็ไม่นั่นนะมันก็ดื้อมันก็เถียงนะฮะมาเนี่ยนะฮะ ครับน้องลิซ่ายังข้าวเหนียวจกข้าวเหนียวกินนะครับมา ไม่ลืมชาติกำเนิดนะครับผม ยังไปคอนฟ lict ให้ นักกอล์ฟคนหนึ่งนะ นักกอล์ฟ น่าจะชื่อคุณไมค์ไทสันมั้งหรือไม่ใช่เว้ยชื่ออะไรวะตัวดำๆอะไร ไทเกอร์วูดไทเกอร์วูด เป็นนักกอล์ฟนะครับคนไทยก็เสือกไปดีใจกับเขาเพราะว่าเขามีแม่เป็นคนไทยนะครับ แต่เขาให้สัมภาษณ์สื่อมวลชนบอกเขาไม่ใช่เป็นคน เชื้อสายไทยนะครับ คือไม่มีเชื้อคนไทยนะโอ้โห ตั้งแต่นั้นมาผมก็ภาวนาขอให้มึงตกชั้นอย่าได้เป็นแชมป์ลงแชมป์โลกเลยนะ อย่ามาดูถูกกันนะครับก็แม่คุณเป็นคนไทยแล้วมึงคลอดมาจากรูครกหรือไงแล้ว นะฮะมา พ่อเขาเป็นใครไม่รู้นะโอ้โหนี่เป็น20 ปีนะยังเคืองไม่หายนะครับผมยังเคืองไม่หายนะครับ ยังเคืองไม่หายเลยพ่อเขาเป็น อเมริกันผิวดำแม่เป็นคนไทยนะครับแล้วก็ไปได้เป็นนักกอล์ฟ ระดับโลกคนไทยก็เสือกไปดีใจอะเขาว่าโอ้ยเนี่ย ไอ้ไทเกอร์วูดนี่มีเชื้อไทยนะเว้ยคุณแม่เขาเป็นคนไทยมันไปให้สัมภาษณ์บอกมันไม่มีเชื้อไทยหรอกครับพ่อแม่มันได้รับ citizen แล้วเป็นสัญชาติอเมริกันไปแล้วนะครับโอ้ ก็ปล่อยมันคนอย่างนี้ก็ไม่ต้องไปคบครับมาเขาไม่คบเราเราก็ไม่ต้องไปคบเขาก็เหมือนไทยกับเขมรเนี่ยนะครับในเมื่อไม่คบกันก็ปล่อย อยู่กันไปอย่างเงี้ยนะฮะอยู่กันไปอย่างเงี้ย ต่อไปอนาคตข้างหน้าก็ดีกันครับ คุณเซนก็อายุเยอะแล้วสุขภาพไม่ดีแล้วและอย่างนี้ครับเดี๋ยวผมเรียนท่านนะครับ นอกจากคุณเซนเนี่ยมันรอประเทศไทยว่า ศาลจะตัดสินท่านนายกแพทองธารอย่างไร ประเทศมันเนี่ยปัญหา มากเลยครับหวาดระแวงจะมีการปฏิวัติรัฐประหารกันนะครับ ผมเองก็ไปพาให้ท่านเตียบันเนี่ยเดือดร้อน ไปส่วนหนึ่งด้วยเพราะว่า ท่านเตียบันเนี่ยก็จะสนิท กับผู้หลักผู้ใหญ่ทางประเทศไทย ผมก็ยุให้เตียบันว่ายึดอำนาจฮุนเซนแม่นเลยนะครับ ผมไม่รู้ว่าไอ้ฮุนเซนเนี่ยมันฟังผมพูดด้วยหรือเปล่าหรือลูกน้องไปรายงาน ฮุนเซนกับเตียบันนี่เป็นเพื่อนกันนะครับเป็นสหายร่วมรบในสงครามกันมาและเขาแบ่งเขาแชร์อำนาจกันนะครับฮุนเซนเป็นอำนาจบริหารทางการเมืองเตียบันคุมอำนาจทหารเป็นรัฐมนตรีกลาโหมคุม เมื่อวานฮุนเซนปลดลูกเตียบันอีกแล้วครับที่เป็นผู้ว่าเกาะกง น้องเตียบันที่เป็นผู้จัดการทหารเรือมีลูกน้องกี่คนแม่นย้ายหมดปลดหมด20-30 ในผล เนี่ยไอ้ฮุนเซนมันหวาดระแวงมันไม่เอาใครแล้ว ตอนนี้ชีวิตฮุนเซนมันก็อยู่ในเขต ถ้าเปรียบเทียบมันอยู่เขตบ้านมันนะ ตั้งลูกตั้งหลานเท่านั้นแหละครับ แล้วมันรวยเป็นหมื่นล้านเหรียญนะ หมื่นล้านเป็นแสนล้านเป็นแสนล้านบาทเรานะครับ แต่ว่าคนอย่างนี้ ทหารกัมพูชา ประชาชนกัมพูชา ท่านยังให้เขาเป็นผู้นำได้เหรอ ท่านยังให้เขาเป็นผู้บังคับบัญชาได้เหรอ อาวุธยุทธภัณฑ์ เสื้อเกราะเครื่องแต่งกายรองเท้าหมวก แทนที่จะซื้อให้ลูกน้อง งบประมาณคุณก็ไม่จัดให้เขา เขาก็ลำบาก ไอ้เด็กๆไอ้คนทหารกลางที่ว่าตอนที่เราพาผู้ช่วยทูตไปเนี่ยที่ผมเรียกนักรบลาซาด้าไม่ใช่ผมไปดูถูกเขาครับ เพราะของใช้เขาที่แต่งออกสื่อเนี่ยมันซื้อจากลาซาด้า หมวก277 บาท เสื้อกั๊ก500 กว่าบาท แต่งมาแอคอวดนักข่าวหน่อยอะไรหน่อยนะครับทำเป็นมาดัน มาจับ ไหล่ พลอากาศตรีนะเขาเป็นนายพลนะเว้ยนะครับเขาเป็นนายพลนะ และเป็นผู้ นายพลทหารอากาศนะครับไม่รู้ว่าขับเครื่องบินรบด้วยหรือเปล่าไม่รู้นะครับ มันไม่มีมารยาท ทหารไทยเจอทหารกัมพูชาที่เป็นนายพลเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นทหารพรานหรือทหารบก เราจะเคารพอาวุโสกัน ชายชาติทหารเหมือนกันท่านจะสังเกตภาพข่าวจะออกมาทหารพรานเนี่ย นอกจากตะเบะแล้วยังไหว้ยังนอบน้อมทหารไทยก็เหมือนกันครับหนึ่งเขาอายุเยอะกว่าสองยศเขาสูงกว่านะครับจ่าก็จ่าก็ผลักอกกันได้นะครับ หมวดกับหมวดผู้พันกับผู้พันก็ได้นะครับ แต่ว่ามันต้องรู้ไอ้พวกนี้มันอยู่ประจำแนวชายแดนมันรู้อยู่แล้วว่าใคร อาวุโสกว่ากันนะครับลบก็ลบกันนะครับลบก็ลบกันยามดีก็กินข้าวกันก็ ทหารเขมรมันรุ่นอายุ70 70 80แล้วนะครับ60แล้วนะครับแต่ก็จะมีไอ้พวกแอ๊กแอ๊กกลางๆอย่างเงี้ย ไอ้นี่มารยาทเสียมากนะ ไอ้ทางเขมรออกมาแถลงว่ามันเมาอย่างเงี้ยไม่ได้ต้องบอกว่าลงโทษไปแล้วขังไปแล้วต้องบอกว่า คือมันหวังแค่แม่นไปซื้อหมวกลาซาด้า200กว่าบาท ซื้อเสื้อกั๊กมารวมลงทุนไม่ถึงพันหลังจากนั้นก็เอาคลิปตัวเองไปแชร์แล้วไปขอเรี่ยไรบริจาคเงิน หาแดกกันอย่างนี้นะครับแต่สิ่งที่มันได้คงได้ครั้งแรกมันก็หวังเงิน48 บาทกาแฟซองนะครับแบบไอ้จ่าสมครกนะครับแล้วก็ไปเปิดรับบริจาค มันเสียหายทูตต่างประเทศเข้าไปกันทั้งกี่ประเทศนะครับ โอ้โหไอ้นักรบลาซาด้า กระจอก นะครับกระจอก ไม่เข้าท่าเลย มันทำให้ความสัมพันธ์เขาตึงเครียดไปอีกนะฮะ ก่อนจะจบนี่นะครับ อย่างนี้ครับผมรู้ว่าน้องๆทหารเนี่ยเก่งอยู่แล้วนะครับไม่ว่าประจำอยู่ปราสาท ตาควายปราสาทตาเมืองธม น้องจำไม่นั่นได้ไหม หนึ่งถ้าพูดแบบชาวบ้านก็คือจันห้าว จันห้าวไม่ใช่จันห้าว ไอ้ข้าวหลามแก๊ปนะ ไอ้นั่นมันฝนตกมันก็เปียกนะครับใช้ ท่อประปาน่ะ ท่อประปาประกอบ กับดักหนู นะครับทำเป็น3ลำกล้องเลยใช้ กระสุนลูกซองแบบ100 เมตร หนึ่งนัดก็จะ300 เมตร มันมินิ หนึ่งไม่เข้าไม่ผิดตามสนธิสัญญาออตตาวาด้วยไม่ใช่กับระเบิดสองเราก็ทำป้องกันตัวเราเข้าไว้นะครับป้องกันตัวเข้าไว้นะครับ หมุดถ้าทำไม่เป็นก็ให้ใครประสานผมก็ได้ครับผมผลิต ทำได้ดัดแปลงได้นะครับ เราจะได้ไว้ป้องกันตัวเราเราจะไปฝังกับแบบเขมรก็ไม่ได้ ผิดอนุสัญญาออตตาวาเรามันสุภาพบุรุษ นะครับจะเอาเคโมไปวางเขาไว้ก็ไม่ได้ มันก็ผิดออตตาวาอีกแหละนะฮะเดี๋ยวเขาหาว่าเรา ผิด แต่ว่าจันห้าวนี้ไม่อยู่นะครับออตตาวาแม่นไม่รู้จักจันห้าวประเทศไทยนะครับเอาท่อประปาดัดแปลงมานะครับใช้กระสุนลูกซองเนี่ยนะครับ ลูกเบอร์หนึ่ง100 เมตรหันเข้ามานะครับกับดักหนูมาแล้วก็วาง วาง กลางคืนเราก็วางกลางเช้าเราก็กู้นะครับ เราจะเอาหัวกระสุนออกเพื่อให้มันเกิดเสียงตุ้มมา เราถือว่าเราไม่ได้กระทำก่อนนะมึงเดินมาโดนเอง ไม่น่าไอ้พวกห่านี่กลางคืนมันแอบย่องมาขุดวางกับระเบิดเราอีกครับก็เป็นห่วงน้องๆอย่างนี้นะครับผมคิดว่าพวกท่านเก่งอยู่แล้วนะครับ ทำลักษณะเหมือน flare สะดุดนะฮะ ทำแบบ flare สะดุดแต่ flare สะดุดมันมีแค่แสงไง แต่ต้องให้แม่นเจ็บและคลานกลับไปแบบหมานะครับ ผมก็แนะนำว่าไปเอาท่อประปาเนี่ยซื้อท่อประปาในตลาดเลยครับตัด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 เข้านะครับแล้วเอาเกลียวไปเจาะ เอาตะปูทำนะครับใช้กับดักหนูดัดแปลงด้วยนะครับหันเข้าไปเนี่ยมาทีก็ป๊อปไป300 เมตรลำกล้องไม่ต้องยาวครับเอาลำกล้องสัก12 นิ้วพอนะครับ12 นิ้วนะครับ3ลำกล้องคู่เลยนะฮะ เราไว้ก็เป็นห่วงน้องๆนะครับไม่นั้นเด็กมันก็เครียดกันทั้งคืนเลยนะครับ ขอบคุณมากนะครับที่เข้ามาติดตามรับฟังรับชมนะครับ ผมขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสากลพิภพที่ท่านเคารพนับถือนะครับบารมีของ พระสยามเทวาธิราชบารมีของพระแก้วมรกต บารมีขององค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว โปรดดลบันดาลประทานพรให้ทุกท่าน โดยเฉพาะพี่น้องตำรวจทหารที่อยู่บริเวณแนวชายแดนนะครับ ประชาชนที่อยู่แนวชายแดนแคล้วคลาดปลอดภัยจากพยานอันตรายทั้งปวงคิดสิ่งหนึ่งประการใดสมความมุ่งมา่ปรารถนานะครับสวัสดีครับขอบคุณครับ